สวัสดีครับแฟนเพจทุกคนครับ วันนี้ชัยณรงค์ได้รับสินค้านะครับพิเศษนะครับ เป็น Gimbal นะครับ dji นะครับ osmo สี่ นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพการถ่ายทำวิดีโอนะครับ มาให้แฟนเพจได้ชมกัน เพราะบางครั้งเวลาชัยณรงค์ถ่ายภาพวิดีโอเนี่ยมันจะสั่นๆนะครับ เพราะว่าใช้มือนะครับ มือเปล่าเดินไปอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับมันสามารถทำให้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ dji เลยนะครับชัยณรงค์ก็เลยแกะกล่องมาให้ดูนะครับ แล้วก็น่าจะได้ทดลองเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้มาแกะกล่องดูก่อนว่าหวาดเสียวเหมือนกันว่าจะได้ของอะไรอ่ะ ของปลอมประมาณนี้หรือว่าของอะไรส่งก้อนอิฐอะไรมาก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับ สั่งจากน่าจะ Lazada หรือเปล่าจำไม่ได้ละนะครับ หรือไม่ก็ Shopee นะฮะ อันนี้เป็นขาตั้งของเขานะครับ สมมุติว่าชัยณรงค์ไปทำตรงโน้นตรงนั้นอยู่นะครับ ไปไปปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยให้พวกเราดูอย่างเงี้ยก็จะมีขาตั้งตรงนี้ให้นะครับ สายชาร์จจ้าสายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ให้สายยาวมาพอสมควรนะครับ <coughs> และที่สำคัญนะครับเขาก็มีบาร์โค้ดมีอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็นี่คือแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กอันนี้เอาไว้ยึดตัวโทรศัพท์นะครับ แล้วยังแถมแม่เหล็กแบบแผ่นให้ด้วยนะครับสำหรับติดฟิกไว้ที่โทรศัพท์ของเราเลยนะครับ และแตนแตนอันนี้ก็จะเป็น Gimbal นะครับ โอ้โห ตัว control ของมันนะครับ น่ารักสวยงามเบานะครับ ที่ที่เห็นนี้ไม่ไม่ได้หนักนะครับ แล้วก็ของแท้นะครับชัยณรงค์ก็พยายามพลิกซ้ายพลิกขวาดูว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นของแท้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ยึดโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เขาเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ อันนี้เราจะยึดอย่างนี้นะครับ โทรศัพท์นะ ยึดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแปะติดตัว gimbal เลยนะครับ เอาด้านนี้ขึ้นด้านบนนะครับ ด้านนี้ขึ้นด้านบนนะนะครับอันนี้ยืมโทรศัพท์มาลอง test ดูนะครับ แปะปั๊บแบบนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายมากนะเดี๋ยวผมจะชาร์จแบตก่อนนะครับ ชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็จะลองนะครับ พอดีวันนี้เนี่ยจะต้องไปเที่ยวนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ลองนะครับ ก็แกะกล่องก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ติดมัฟเข้าให้นะครับ สะดวกครับ dji osmo 4 นะครับ ใช้งานง่าย นะครับ มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีลูกเล่น ถ้าโหลดแอปเข้ามาเนี่ยนะครับ เขามีลูกเล่นเยอะมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดนะครับ เขาก็จะฟึบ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 แบบเนี้ยนะครับ ดูเก๋ไก๋ไม่เบานะครับ ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่นะครับ แล้วก็ชัยลงก็จะใช้ในการถ่ายภาพในสวนนะครับ ภาพการปลูกเมลอน การปลูกองุ่นนะครับ ขอให้ติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พรุ่งนี้มาเจอกันกับภาพสวยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ